สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel Ford by GT ก๊อฟตะวันนะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ ตัว Wildtrak Bi-Turbo ครับ ขับ 2 นะครับ ราคา 1,159,000 บาทครับ ส่วนคันนี้เป็นสีเหลืองเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เป็นราคา 1,169,000 บาท ตัว Bi-Turbo คันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ของตัวออปชันต่างๆ เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่จะอธิบายนะครับ ก็รบกวนนะครับแฟนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของก๊อฟให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวด้านหน้าเลยนะครับ ตัวไฟหน้าของตัวนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Next Gen นั่นเองนะครับ เป็นตัว C Cam นะครับ เป็น LED รูปตัว C ไฟหน้าของรุ่น Bi-Turbo ขับ 2 นะครับ ยังเป็นไฟหน้าที่เป็น LED นะครับ เป็น LED แบบ Reflector ให้นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ มีระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ครบทั้งหมดนะครับ มีระบบวัดระยะการจอดด้านหน้านะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้า มีระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับ แล้วก็ตัวระบบ Cruise Control นะครับ มีกล่องเรดาร์ มี Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำเป็น Stop and Go นะครับ คือทำงานถึงหยุดนิ่งเลย ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Top Bi-Turbo ก็มาพร้อมกับระบบ Lane Keep นะครับ แล้วก็มี Road Edge Detection ซึ่งสามารถจับเส้นทางเส้นถนนที่เป็นเส้นชนบทได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันดินคันนานะครับ เป็นป่าหญ้า เป็นทุ่งที่ตัดตามทางชนบทก็สามารถจับเป็นเส้นถนนได้เช่นกันครับ ตัวหูลากจูงด้านล่างนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน 2 จุดนะ สีดำซึ่งสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตันครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอก LED ที่ให้นะครับ ก็จะมีระบบเขาเรียกว่าเปิดปิดให้อัตโนมัติตามวงเลี้ยวนะครับ ถ้าลูกค้าขับไปเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายติดเลี้ยวขวาฝั่งขวาติด เพื่อช่วยในเรื่องของแสงสว่างนะครับ ในการเลี้ยวที่ความเร็วต่ำนั่นเอง แล้วก็กระจังหน้าคันนี้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะ เป็นตัว Raptor V6 ครับ ใช้ตัวหนังสือ FORD นะครับ สีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวหนังสือ FORD นี้สามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะครับ ลูกค้าสามารถแจ้งก็ได้เลย อยากได้แบบไหนดำตัดแดงดำตัดขาวนะครับ ขาวตัดดำหรือตามสีที่ชอบนะครับก๊อฟก็มีการทำสีให้ทั้งหมดนะครับ ตัวกล้องด้านหน้านะครับ กล้อง 360 ปกติจะอยู่ใต้โลโก้นะ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเราก็ติดตั้งที่ตำแหน่งตรงนี้แทนนะครับ ตัวกล้องด้านหน้าก็จะมีที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับ ล้างทำความสะอาดเลนส์ด้วย ซึ่งจะ sync กับการทำงานตัวฉีดปัดกระจกนั่นเอง ในส่วนของตัวล้อด้านข้างของรถ Bi-Turbo Wildtrak คันนี้นะครับ ซุ้มล้อก็จะมาจากโรงงานเป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วสีดำด้านนะ ตัวพื้นผิวของวัสดุก็จะเป็นวัสดุนะครับกันรอยนะครับ แบบทนรอยขีดข่วน ตัววงล้อของตัวรถนะครับแม็กก็จะเป็นแม็ก 18 นะ สีเทา metallic grey แบบนี้นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 18 นิ้วนะ ใช้ยางของตัวรถติดมาเนี่ยจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ซีรีส์ 5565 R18 นั่นเองครับแล้วก็โช้คของตัวรถในรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นโช้ค monotube นะครับพร้อมกับปีกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นดีไซน์ใหม่ของตัว NextGen Wildtrak คันนี้ครับแล้วก็โลโก้แก้มข้างครับตัวนี้ก็เป็น Bi-Turbo นั่นเองนะครับมีสัญลักษณ์บอกเรียบร้อยนะครับตัวหนังสือ Bi-Turbo ก็จะเป็นสีดำเงานะส่วนขอบคิ้วของแก้มก็จะเป็นสี Metallic Grey นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Bi-Turbo ก็เป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะครับกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่210แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรทำงานที่รอบต่ำครับที่ 1,750 รอบถึง 2,500 รอบนั่นเองตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับถัดมาที่ส่วนของกระจกมองข้างครับสีของกระจกมองข้างก็เป็น Metallic Grey แบบนี้นะครับพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกข้างซึ่งเป็นหลอด LED แล้วก็มีตัวกล้อง360องศานะครับติดอยู่ใต้กระจกนะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับแล้วก็ตัวกระจกจะมีไฟส่องสว่างที่พื้นด้วยนะครับตัวนี้นะในรุ่น Bi-Turbo ก็จะติดไฟส่องสว่างใต้กระจกมาให้นะครับตรงนี้เวลาเปิดตอนกลางคืนก็จะมีแสงส่องลงมานะครับเป็นความเท่แล้วก็ความปลอดภัยไปในตัวครับตัวกระจกก็ยังมีในเรื่องของระบบตัวรถของตัว Bi-Turbo นะครับก็มีระบบ Blind Spot นั่นเองนะครับเตือนรถในจุดอับสายตาก็จะมีสัญลักษณ์แสดงอยู่ที่ตัวกระจกข้างนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับถัดมาในส่วนของบันไดข้างนะครับไล่มาเลยบันไดข้างของเดิมของตัวรถก็จะเป็นลาย two-tone แบบนี้นะครับเป็นสีดำตัดกับตัวสีบรอนซ์นะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราวัสดุของตัวบันไดเองก็เป็นแบบทนทานนะครับการลื่นการรอยขีดข่วนมีช่องไล่น้ำขนาดใหญ่นะครับดีไซน์ใหม่ของตัว NextGen แล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็ติดเป็นลายเรียบๆมาเลยนะครับลูกค้าขอแบบเรียบๆพอนะครับใส่เป็นสีดำคาดมากับพร้อมกับตัวอักษร Wildtrak มาแบบนี้ครับมือเปิดเองก็ใช้เป็นครอบมือเปิดสีดำด้านนะครับตัวอักษร Ranger สีแดงเป็นตัว All New Ranger นั่นเองนะครับดีไซน์ใหม่ของตัวรุ่นนี้กันศาสตร์ก็มีการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวฟิล์มตัวนี้ก็ติดตั้งให้เสร็จหมดแล้วตัวราวหลังคาด้านบนมาจากโรงงานนะครับสามารถที่จะติด rack ในการบรรทุกสินค้าหรือว่าบรรทุกสัมภาระบน rack หลังคาตัวนี้ได้เลยนะครับ rack ก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ครับมาที่ด้านหลังครับลูกค้าก็ติดตรงนี้ขอแบบเรียบๆนะฮะมีนิดหน่อยก็ผมก็ว่าเท่แล้วนะตัดกับรถสีเหลืองมากนะครับที่เป็นตัวสติ๊กเกอร์สีดำนะคำว่า Ranger แล้วก็มีรอยนี่เหมือนรอยกับกรงเล็บสัตว์เนี่ยฮะ3ขีดข่วนลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว sport bar ตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะสีบรอนซ์นะครับวัสดุแข็งแรงก็รองรับการมัดการยึดต่างๆนะครับผ่านตัวช่องของตัว sport bar ที่ดีไซน์มาใหม่รองรับการติดตั้งอุปกรณ์ในการเที่ยว adventure ขนของสัมภาระแบกจักรยานขนเรือต่างๆนะครับติดตั้งมาได้เลยใส่เต็นท์ไว้บนหลังคารถก็ได้นะตัวนี้นะครับออกแบบมาเรียบร้อยเพื่อการใช้ในทุกกิจกรรมสำหรับลูกค้า NextGen Ranger ครับไฟท้ายของตัวรถนะครับรุ่น Wildtrak Bi-Turbo ก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟ LED ไฟหรี่ LED ไฟเบรก LED นะครับส่วนไฟถอยและไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนนะ แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นดีไซน์โลโก้ขนาดใหญ่นะครับพร้อมกล้องมองหลังนะติดอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะครับซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับเป็นจอ Sync 4A ตัวใหม่ภายในตัวรถครับตัวหนังสือ Wildtrak นะครับที่ฝากระโปรงท้ายนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็นอะคริลิกนะสีดำออกด้านๆออก matte แบบนี้นะครับก็เพิ่มความเท่นะตัดกับตัวรถสีเหลืองเป็นอย่างดีนะครับดูสวยงามมากๆตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับก็จะอยู่ที่ตัวมือเปิดตัวนี้แล้วตัวในรุ่น Wildtrak ก็จะมีตัวล็อกฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับใช้กุญแจไขเพื่อล็อกนะก็สามารถป้องกันนะการโจรกรรมได้ส่วนหนึ่งนะครับที่บรรทุกของไว้กับตัวสัมภาระท้ายไฟเบรกดวงที่3ตัวนี้ฝากระโปรงท้ายนะครับกระบะท้ายเวลาเปิดก็เป็น Easy Lift ครับก็คือเขาเรียกว่าลดแรงของฝากระโปรงนะครับลง 77% นะครับ ก็จะสาธิตนะครับในเรื่องของการล็อกตัวฝาเปิดกระโปรงตัวกระบะท้ายนะครับตอนนี้ก็จะยังเปิดได้ปกตินะระบบ Easy Lift ผ่อนแรง 77% นะครับก็ใช้แขนข้างเดียวเนี่ยผู้หญิงผู้ชายสามารถใช้งานตัวปิดประตูได้อย่างง่ายดายนะครับเราปิดไปแล้วนะตอนนี้ก็เปิดได้นะครับถึงเวลาจะใช้ก็ตัวที่กุญแจตัวรถครับกดตัวนี้แล้วดึงกุญแจออกมานะครับดึงมาแบบนี้ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกเลย นะครับหนึ่งที่ นะครับบิดมาทางฝั่งนี้นะล็อกให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะฮะดึงเปิดไม่ได้แล้วนะครับเราจะใช้งานก็เข้ามาตัวนี้ครับหมุนไปทางขวา นะครับหนึ่งครั้ง นะก็เป็นการเปิดแล้วนะครับ ตัวปริมาตรของกระบะท้ายนะครับของตัว Next Generation ก็จะมีปริมาตรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ544 ลิตร รองรับการใส่พาเลทไม้มาตรฐานนะครับทำให้การขนของขนสินค้านะง่ายดายมากขึ้นประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นครับขนของได้เยอะยิ่งขึ้นก็สามารถสร้างกำไรให้กับลูกค้าที่ใช้รถ Ranger Next Gen ตัวใหม่นะครับด้านท้ายของตัวกระบะนะครับก็จะมีปลั๊กให้2จุดนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆก็จะมีปลั๊กไฟนะครับบ้านที่เป็นกระแสสลับแบบนี้นะครับ230 โวลต์รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่400 วัตต์นะครับให้ใช้งานแล้วก็ตัว DC นะครับกระแสตรงแบบนี้นะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟ180 วัตต์นะครับการใช้งานก็สังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าให้ดีๆนะครับเพื่อรองรับการใช้งานที่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับตัว Blind Spot Radar นะครับถูกยิงตรงนี้นะครับยิงออกมาเป็นคลื่นไมโครเวฟนะครับออกมาด้านข้างเพื่อตรวจจับรถในจุดอับสายตาต่างๆนะครับด้านท้ายของตัวรถที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีระบบเขาเรียกว่านะครับช่วยเบรก ในทางตรงเวลาถอยหลังนะครับรถไหลมาไม่เกิน 12 กิโลเมตรนะครับเจอกับวัตถุต่างๆนะเซ็นเซอร์จับได้รถก็จะช่วยเบรกให้นะครับ3วินาทีเพื่อให้ผู้ขับขี่ที่แบบเผลออยู่นะครับก็สามารถเหยียบเบรกได้ทันแล้วก็มีระบบนะครับ Rear Cross Traffic Alert ก็คือตรวจจับรถขณะถอยออกจากลานจอดรถด้านข้างนั่นเองนะครับทั้งเตือนด้วยนะครับถ้าเตือนแล้วยังไม่เบรกรถเข้ามาในระยะที่มี การที่จะเกิดการชนได้นะครับ รถก็จะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการเตือนผู้ขับขี่นั่นเองครับ เดี๋ยวมาในส่วนของด้านในตัวรถของออปชันของตัว Bi-Turbo ขับ 2 ครับ ในส่วนของเบาะในรุ่น Wildtrak Bi-Turbo นะครับผมเบาะก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยปรับ 8 ทิศทางนั่นเองนะครับ เพิ่มในตัวของตัวดันหลังเข้ามาอีก 2 ทิศทางจากปกตินะครับ โอเคครับ นี่คือภายในของตัว Wildtrak Bi-Turbo ขับ 2 นะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้หน้าจอเป็น Full Digital ปุ่มเป็น Push Start ตัวนี้จะเป็น 12.4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็ Start รถทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลเป็นจอสีทั้งหมดนะครับ นี่ Start รถเรียบร้อยนะครับ ตัวดีไซน์ของตัวหน้าจอนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะหน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด 12.4 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยมีขนาด 8 นิ้ว ซึ่งเป็น Full Digital จอสีทั้งหมดเลยนะครับ การแสดงผลต่างๆนะ ก็จะมีเขาเรียกว่าตัวใหญ่นะครับ สีสันชัดเจนแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวค่าของหน้าจอก็จะตั้งค่าได้หลายแบบเลยนะครับนะตัวนี้เนี่ยก็กดให้ดูคร่าวๆนะครับ มี My View ครับทิปการเดินทางน้ำมันนะครับ การตั้งค่าเรื่องออฟโรดนะ เรื่องของการลากจูงนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าของตัวหน้าปัดนะ ตั้งค่าการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ ตรวจสอบคุณภาพน้ำมันเครื่องต่างๆ ก็ดูที่ตัวนี้ได้นะครับ ถัดมาที่ตัวด้านนอกนะครับ ก็จะมีเรื่องของทริปการเดินทางนะทริป1ทริป2นะครับ ให้ดู แล้วก็อัตราการใช้น้ำมันสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ แล้วก็จุดล็อกเข็มขัดนิรภัยนะ ถ้าเวลาเราล็อกเข็มขัดเนี่ยก็จะมีสีเขียวขึ้นนะครับ ตามเบาะต่างๆนะเพื่อดูว่าที่นั่งของผู้โดยสารตรงไหนที่มีการล็อกเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับ โหมดของเครื่องเสียงนะครับว่าเครื่องเสียงเราเล่นอะไรอยู่ตอนนี้เครื่องเสียงปิดอยู่นะครับ ก็จะโชว์แบบนี้ไป มาถัดมาที่ตัวของโหมดเรื่องของ Cruise Control ต่างๆนะครับ Lane Keeping ก็จะสังเกตที่ตัวหน้าปัดตัวนี้นะ อย่างตอนนี้นะครับ Lane Keeping มีการเปิดอยู่ แล้วก็จะมีเส้นสีเทาๆนะครับ ข้างตัวรถโชว์ที่ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็กดปิดที่ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะครับ เรากดปิดไปนะฮะปิดระบบตรวจจับเลนนะครับ ตัวรูปรถ Lane Keeping ก็จะหายไปเลยนะครับ ถัดมาในเรื่องของ Cruise Control นะ Adaptive ปรับระยะห่างต่างๆนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะผมเปิด Lane Keeping ก่อนปุ๊บ แล้วก็เปิดในเรื่องของ Cruise Control นะครับเปิด Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีระยะห่างที่เป็น Adaptive นะ แปรผันนะ เมื่อกี้นะครับ มีระยะ 3 ขีดก็ปรับให้มันใกล้ได้นะครับ จี้รถแค่ไหนนะ 4 3 2 1 นะครับ ระยะห่างจากรถคันหน้า เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ คือทำงานจนถึงรถหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ นี่ปรับได้แบบนี้เลย ทำงานคู่กับ Lane Keep เมื่อกี้นะครับ ผมกด Lane Keep ไปด้วย ตัว Adaptive Cruise Control ของตัว Ford ตัวใหม่เนี่ยจะไม่ได้แค่ตามรถคันหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Auto Centering นะครับ ก็คือจะช่วยควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางระหว่างเลนนะครับทำให้การใช้งานระบบที่เป็น Cruise Control เนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ขีดด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นการคุมของตัวหน้าจอ Sync 4A นะครับปรับพวกเครื่องเสียงกรองเครื่องเสียงวางสายโทรศัพท์นะครับปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงในจอตัว Bi-Turbo ที่เป็น 12.4 นะครับก็จะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงมากับตัวรถเลย ก็จะสั่งในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องคลื่นวิทยุนะครับพวกสั่งโหมดต่างๆนะของตัวรถที่มีรองรับที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะกดสั่งตัวนี้ ส่วนในรถรุ่นอื่นนะครับที่เป็นจอ 10.1 นะครับก็จะการสั่งงานด้วยเสียงก็จะ sync กับตัวระบบของมือถือแทนนะครับ พวงมาลัยของตัวรถตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเป็น power ไฟฟ้านะครับช่วยผ่อนแรงควบคุมง่ายที่ความเร็วต่ำนะครับมีเสถียรภาพที่ความเร็วสูง ตัวพวงมาลัยเองปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ทิศทางนะครับเดี๋ยวก็สาธิตให้ดูนะครับก็คือเนี่ยปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับยุบปรับยื่นแบบนี้นะครับการที่ปรับได้ 4 ทิศทางทำงานคู่กับเบาะไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นปรับ 8 ทิศทางทำให้การปรับตำแหน่งการขับขี่พวงมาลัยนะครับตำแหน่งของเบาะเองสัมพันธ์กับสรีระของร่างกายผู้ขับขี่ได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผู้หญิงผู้ชายก็สามารถขับ NextGen Wildtrak Bi-Turbo คันนี้นะครับได้อย่างสะดวกสบายและลดอาการเมื่อยล้าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับของตัว Bi-Turbo คันนี้นะก็รองรับการเปิดปิดไฟที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็ปรับหมุนตัวนี้นะครับนี่หมุนตัวนี้นะ นี่เป็นตัว A ก็จะเป็น auto แล้วนะครับ ถ้าอันอื่นก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ปิดไฟไฟหรี่ไฟ auto แล้วก็เปิดไฟเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกนั่นเอง นะ auto ก็แค่ปรับมาตรงนี้ มี Bi-Turbo ก็จะเพิ่มระบบในการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติมานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มความสว่างของ display หน้าจอ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคันบังคับระดับปรับสูงต่ำของโคมไฟหน้านั่นเองนะครับ ใช้ในการปรับระดับเวลาเราบรรทุกแล้วหน้าเชิดๆนะครับ ก็ปรับให้ไฟเนี่ยมันกดลงมานั่นเองนะครับ เพื่อให้ไฟมันลงมาที่ตัวพื้นถนนครับ ในส่วนของจอตรงหน้านะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นจอใหม่นะครับ Sync 4A นะขนาด 12 นิ้วแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะรองรับการเชื่อมต่อที่เป็น Android Auto นะครับและ Apple CarPlay แบบ Wireless คือเชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งาน Map หรือ GPS แอปต่างๆ ที่ลิงก์กับ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับ ขึ้นไปบนหน้าจอตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ เป็นระบบ Wireless เลย ตัวหน้าจอเองนะครับ ก็ทำงานตอบสนองด้วยระบบ Capacitive นะครับ ก็คือการตอบสนองที่รวดเร็วเหมือนสมาร์ทโฟนนะครับ แตะแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีการตั้งค่าต่างๆนะ ให้ตั้งที่ตัวรถได้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวรถยนต์ มีตั้งอะไรบ้างนะครับ ก็ My Key ต่างๆนะ การสตาร์ทระยะไกลนะครับ ควบคุมที่ปัดน้ำฝน ระบบไฟส่องสว่าง ระบบล็อกรถนะครับ กระจกข้างนะ ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าให้พับเก็บอัตโนมัติไหมเวลาเราล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับ ก็สามารถตั้งตัวนี้ได้ แล้วก็ในเรื่องของการส่องสว่างนะครับ เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ มีการตั้งไว้แล้วหน่วงเวลาไฟหน้า 20 วิใช้เวลาเราดับเครื่องยนต์แล้วไฟหน้ายังสว่างอยู่นะครับเขาเรียกว่าระบบ Follow Me Home เวลาเข้าบ้านตอนกลางคืนเพื่อให้ช่วยส่องทางนั่นเองนะครับ ก็ตั้งเปิดปิดตั้งระยะเวลาให้มันน้อยลงก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบระบบนี้นะ สามารถสั่งงานได้นะครับ แล้วก็ระบบถุงลมฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้ on เราก็สามารถสั่งปิดได้นะ เวลาที่ลูกค้านะครับมีลูกเล็กๆเนี่ยเอาคาร์ซีท ติดตั้งไว้ที่เบาะหน้ารถนะครับ ก็ทำการนะปิดตัวเบาะหน้ารถตัวนี้เลยนะครับ Airbag เพื่อติดตั้งคาร์ซีทได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยกับบุตรหลานนะครับ ปิดเสร็จปุ๊บสัญลักษณ์ก็จะมาอยู่ด้านบน ตัวนี้นะครับขึ้น off แล้ว นะเวลาเราไม่ได้ใช้งานคาร์ซีทและไม่ได้ติดตั้ง ให้ลูกเรานั่งข้างหน้านะครับ เราก็กลับมาที่ on นะฮะ นี่ Airbag ของผู้โดยสารตอนหน้าก็จะทำงานปกติมีสัญลักษณ์ในการบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ปรับง่ายๆที่ตัวหน้าจอกลางตรงนี้ครับ ยังมีการปรับอื่นๆอีกนะครับ ที่ในการตั้งค่าต่างๆเนี่ยอุณหภูมินะครับ ภาษาไทยความเร็วกิโลเมตรต่อลิตรต่างๆนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ที่ตัวหน้าจอนี้ทั้งหมดเลย มีโหมดให้เล่นเยอะนะครับ การปรับความสว่างของตัวหน้ารถเนี่ยฮะเราสามารถปรับได้ตัวนี้นะครับ ข้อมูลตัวหน้ารถเราแบบย่อเนี่ยตั้งได้นะ ตัวนี้เราก็ดูแค่ตรงนี้เองนะครับ ใกล้ๆเราก็ดูแค่ตรงนี้นะครับ มีแค่แบบย่อจริงๆนะ ดูง่ายขึ้นนะครับ ไม่รกตานะ เราจะเอาอย่างอื่นเราก็แค่แตะกลับมาแบบนี้ ในส่วนของแอร์ เป็นระบบ auto นะครับ สามารถปรับที่ตัวหน้าจอได้เป็น touch screen นะ ปรับ auto นะครับ ปรับตัวไล่ฝ้าแบบ max นะครับ เรื่องของแรงพัดลมนะครับ ไล่ฝ้าด้านหลัง เปิดปิดคอม AC นะครับ หรือว่าทิศทางการเป่าลมเราก็สามารถตั้งที่ตัวหน้าจอ touch screen ได้ แล้วก็ตัวนี้อุณหภูมินะครับ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ฝั่งขวาอุณหภูมิหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายอุณหภูมิหนึ่งแบบนี้นะ เป็นแบบปรับอิสระซ้ายขวาเลย แล้วก็ auto นะครับ ถ้าเรากด auto เสร็จปุ๊บพัดลมต่างๆ เราก็ไม่ต้องปรับ เราก็ปรับแค่ตัวอุณหภูมิก็พอนะครับ ว่าอุณหภูมิจะให้เป็นที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เร่งอุณหภูมิลงตัวพัดลมก็จะแรงขึ้นนะฮะ นี่คือการทำงานของระบบ auto ครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชินในการปรับแบบนี้นะครับ ก็ยังมีปุ่มด้านล่างให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ปรับอุณหภูมิฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะหมุนแบบนี้ เปิดปิดคอมแอร์นะครับ ก็กดจิ้มตรงนี้ไปนะ Max AC ใช้ในเวลารถร้อนจัดๆนะครับ ขอรถเย็นเร็วๆ กด Max AC เลย ส่วนตัวนี้เป็นการไล่ฝ้านะครับ แบบเกิดฝ้าหนักหน่วงมากก็กด Max ตัวนี้นะครับทำให้การไล่ฝ้านั้นเร็วขึ้น เพิ่มความเร็วของตัวลมนะครับ บวกลบแบบนี้เนาะสัญลักษณ์ชัดเจน ปุ่มตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิด volume ของตัวหน้าจอกลางนั่นเองนะครับ ตัวนี้เปิดปิดระบบแอร์ทั้งหมด อันนี้ตั้งลมในรถเนาะนะครับ กดแบบนี้ อันนี้ตัวไฟฉุกเฉินผ่าหมากนั่นเองนะครับ ก็กดแบบนี้ แล้วก็ตัวจุดชาร์จครับของตัวรถก็รองรับตัว Wireless Charger นะครับ วางมือถือตรงนี้เลยเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ตั้งไปแบบนี้นะมือถือที่รองรับก็ใช้ตัว charger ได้เลย คนที่ไม่มี charger ก็มีตัวเสียบชาร์จตรงนี้ครับ มี2 Type ให้เลือกนะครับ ก็คือ Type A และ Type C ก็เท่ากับว่าสามารถชาร์จมือถือได้ทุกอุปกรณ์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สะดวกสบายแน่นอน ตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับที่วางของนะ ใช้วางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เอาโทรศัพท์วางตรงนี้ เอาของวาง เอาการ์ดต่างๆนะครับ วางตรงช่องนี้ มีที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับ ตัววางแก้วน้ำก็จะเป็นแบบตัวล็อกแก้วนะ มีปุ่มยื่นอย่างนี้ให้นะครับ ล็อกแก้ว แล้วก็เกียร์นะครับ ตัวนี้ Bi-Turbo ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ มีโหมด manual ให้เล่นนะ ก็ปรับตัวเกียร์ลดตัวเกียร์ได้ที่ตัวหัวเกียร์ตัวนี้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ง่ายได้ทั้งหมดนะครับ ปลดเบรกกดลงครับ ใส่เบรกกดขึ้นนะครับ แค่นี้เลยง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมาย แล้วก็ตัวรถที่เป็นขับ2 Bi-Turbo มีโหมดการขับขี่ปรับให้ 4 แบบนะครับ ก็จะโชว์ที่ตัวหน้าจอ display ตรงกลางนะครับ มี 4 โหมด ก็คือโหมดตัวปกตินะครับ โหมดประหยัดน้ำมันใช้เวลารถติดๆ โหมดลากพ่วงเวลาเรามีการลากบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะ แล้วก็ระบบถนนลื่นนั่นเองนะครับ ขับมาฝนตกมีน้ำขังนะครับ ก็กดโหมดเหล่านี้ควบคู่กับการขับขี่ ตัวรถก็จะปรับการขับขี่ ปรับกำลังเครื่องนะครับ ปรับช่วงล่างต่างๆ พวงมาลัยให้สัมพันธ์กับการใช้งานนั่นเองนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีระบบตัวปิด traction control นะครับ ใช้เวลารถติดหล่มต่างๆ ปิดระบบนี้เพื่อให้รถมีแรงตะกุยขึ้นจากหล่มต่างๆนะครับ ตัวเซ็นเซอร์หน้ารถและหลังรถนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเสียงที่มันดังไปนะรำคาญก็ดูกล้องอย่างเดียวนะครับ ก็กดปิดตัวเซ็นเซอร์ parking mode ได้ด้วยครับ ในรุ่นของ Bi-Turbo นะครับ ตัวที่เท้าแขนนะครับ ที่ตอนหน้าก็จะมีขนาดใหญ่นะ บุหนังนะครับ ตัดด้ายสีส้มนะ นี่ผมก็วางสบายๆนะครับ สามารถใช้งานได้จริงเวลาขับขี่นะครับ ก็ช่วยเขาเรียกว่าช่วยลดอาการเมื่อยล้าของตัวแขนเราได้นะครับ เปิดมาข้างในนี้นะครับ ก็จะมีที่วางสัมภาระเก็บของนะเป็นช่องขนาดใหญ่เลยนะครับ มือผมวางไปนี่นะครับ เต็มมือเลย ในนี้ก็ยังมีที่ชาร์จ DC 12 โวลต์ให้อีก 1 ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกุญแจครับ ใช้ในกรณีที่กุญแจมันแบตมันอ่อนนะครับ เพราะเป็น Smart Keyless ไม่มีช่องกุญแจให้ไขแล้วนะครับ ของตัวสตาร์ทรถก็วางกุญแจไว้ที่ตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับที่ตัวปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับ หลังจากสตาร์ทรถเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนแบตกุญแจด้วยนะครับ เป็นการใช้ฉุกเฉินชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ตลอดเวลานะ แล้วก็คอนโซลดีไซน์ต่างๆนะครับ ของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็จะเป็น 3 เก๊ะเลยนะครับ ในรุ่น Wildtrak นะ จิ้มตรงนี้ 1 นะครับ แล้วก็ที่เก็บของตรงนี้นะครับ วัสดุก็จะเป็นแบบกันลื่นนะครับ วางไว้นะครับ มันก็จะเหนืดๆแบบนี้นะนี่ผมดันไปนะครับ เป็นเหนืดๆเอาวางมือถือวางอะไรได้ครับ แล้วก็เก๊ะด้านท้ายนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้เป็น 3 ที่นะครับ ในการเก็บช่องสัมภาระต่างๆ แล้วก็รถ Wildtrak นะครับ ก็จะเพิ่มที่ ไว้แก้วน้ำด้านหน้า แบบนี้นะครับกดแล้วก็มีที่วางแก้วเพิ่มเข้ามามีให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ2จุด การเปิดฝากระโปรงนะครับของตัว Wildtrak หรือ NextGen ทุกรุ่นเลยก็ได้ครับจะอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะฝั่งซ้ายตัวนั้นนะครับจะมีสัญลักษณ์เปิดฝากระโปรงแล้วก็แค่ดึงขึ้นมานะครับเป็นการเปิดฝากระโปรงหน้าจะเป็นแบบนี้ของตัว NextGen นะครับเปิดตรงนี้ทุกรุ่นเลยครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็มีแอร์หลังมาให้แล้วนะปรับแยกได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆด้านหลังก็มีปุ่มไฟบ้านให้ด้วยนะครับช่องไฟบ้านไฟกระแสสลับนะ230 โวลต์นะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่400 วัตต์นะครับแล้วก็ยังมีจุดชาร์จที่เป็น Type C และ Type A ให้ด้วยนะครับเท่ากับผู้นั่งด้านหลังนะก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กทำงานนะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่พลาดทุกกิจกรรมในการทำงานกันเลยครับในรุ่นของตัว Bi-Turbo นะครับ Wildtrak คันนี้นะพื้นวัสดุของด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็จะมีที่เก็บแว่นนะครับให้เรียบร้อย ไฟ2ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นไฟ LED นะครับก็สั่งเปิดสั่งปิดเองแบบนี้นะครับหรือว่าเปิดปิดไฟตามประตูก็สั่งตรงนี้ได้เลยนะครับตัวกระจกมองหลังเองก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หลังกระจกเนี่ยจะมีตัวช่อง USB อีก1จุดนะครับเอาไว้ใช้งานตอนไหนฮะก็ใช้งานเวลาลูกค้าจะติดตั้งนะครับในเรื่องของกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองก็ไม่ต้องไปเดินสายนะครับไม่ต้องเสียค่าเดินสายแล้วแค่ซื้อกล้องบันทึกหน้ารถนะครับที่มีสายจ่ายไฟที่เป็น USB นะครับก็ติดกล้องเลยนะครับเรื่องตำแหน่งที่เหมาะสมแปะกล้องเข้าไปครับเอาสายชาร์จตัวกล้องนะครับเสียบที่ตัวข้างกระจก USB ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานกล้องบันทึกหน้าได้อย่างง่ายดายนะผู้หญิงก็สามารถที่จะติดตั้งกล้องบันทึกหน้าได้ง่ายมากขึ้นครับในเรื่องของ Airbag นะครับของตัวรถทั้งหมดเลย Wildtrak ก็จะมี Airbag ให้ทั้งหมด7ลูกนะครับก็คือคู่หน้านะครับฝั่งซ้ายขวามีข้างเบาะครับจะอยู่ที่ตัวเบาะตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับ ฝั่งนู้น นะฮะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ Airbag ในเรื่องของม่านนะครับอยู่ตรงเสาด้านบนนี้ นะสองฝั่งเลยนะครับ6ลูกแล้วแล้วก็มีตัวเสริมอีก1จุดก็คือที่เข่าของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับให้ไป7ลูกเต็มๆเลยนะครับตัวนี้ได้ไปครบเรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ทั้งหมดก็จะเป็นตัวหนังนะครับตัดได้สีส้มไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยตัวคอนโซลตัวเบาะทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak Bi-Turbo ครับ นะครับแล้วก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวนะครับ Wildtrak Bi-Turbo ครับตัวขับ2นะครับราคา 1,159,000 บาทคันนี้สีเหลืองเพิ่มอีก 10,000 บาทครับราคา 1,169,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับจะออกรถ NextGen Ranger หรือ NextGen Everest ก็แล้วแต่นะครับสนใจโทรหาก๊อฟเลยครับเบอร์ 0986536464 ครับก๊อฟมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับดูแลให้ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายครับ PO ผ่านไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถเสร็จส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยครับ แล้วก็ก๊อฟยังมีเพจต่างๆนะครับให้ติดตามกันเดี๋ยวทิ้งไว้ในตัวรายละเอียดด้านล่างนะครับวันนี้ก๊อฟก็ขอจบการรีวิวคันนี้ครับแต่ก่อนจบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามาที่ช่องของก๊อฟนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ